ผมไม่รู้ว่าช่างแต่งหน้าต้องกี่คน ทีมงานกี่คน จะต้องทำงานยังไงให้มันทุกอย่างมันพร้อมกัน
บางทีพอโดรนขึ้นก็เห็นอะไรเงี้ยครับก็ต้องมีการหลบแล้วก็มีการแบบเทคนิคในการถ่าย
ห้ามคนใดคนหนึ่งพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นหมด ถ้ามีนิดนึงพลาดมันต้องเริ่มใหม่ แล้วมันแข่งขันกับเวลา ยาวครับ เสร็จกี่โมง มา
พี่เกิดมาผมไม่เคยเห็นใครทำเอฟเฟกต์เร็วเท่านี้มาก่อนแล้วครับคือพี่ชัยบอกว่าถ้าพี่ชัยทำได้ขนาดนี้ในเวลาเท่านี้กูไปออกเกมโชว์ระดับอเมริกากูได้ที่หนึ่ง
ทุกวันที่มาเนี่ยผมเห็นกองถ่ายเรามันเหมือนหมู่บ้าน นักแสดงร่วมเป็นร้อยมีเต็นท์ยาวๆแบบ4-5 เต็นท์
ฝ่ายเสื้อผ้ากองเนี้ยดูอลังการกว่าแบบแฟชั่นโชว์รองเท้าเรียงกันเป็นร้อยของเสือแต่ละคนก็เสือใบกลางซ้ายเสือดำกลางขวารสลินกลางตรงกลาง extra อีกเป็นร้อยคือไม่มีที่เดิน
ยิ่งกว่าโรงเกลือพี่แล้วแบบโหดมากอะแค่ผมเห็นตอนตั้งตรงนั้นผมคิดถึงตอนเก็บอะขนลุกทุกคนแบบ คือไม่ใช่แค่มีฝีมือครับต้องบ้าด้วยต้องรักมันมากๆอะครับ
ใส่ไม่สุดอยู่ไม่ได้กองนี้เพราะว่าทุกคนแบบบ้าพลัง